ดวงประจำวันที่ 20 มีนาคมพุทธศักราช 2566 นะครับวันนี้มีเส้นทางของจักรพรรดิมีเส้นทางของจักรพรรดินีและเส้นทางของโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเข้ามามากๆเลยนะครับซึ่งจะเป็นดวงของพี่น้องที่เกิดในวันใดบ้างไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 20 มีนาคมพุทธศักราช 2566 เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line hugdo หรือหมายเลขโทรศัพท์ 081-697-1645 นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิด จะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้จะมีเส้นทางดวงเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับมีดวงของคนที่จะมีความสำเร็จนะครับ มีประสบการณ์มีสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นมาในวงจรชีวิตด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็นสเตรงค์ความเข้มแข็งวันนี้ยังมีความสำคัญนะครับเป็นปัจจัยที่พี่น้องชาววันอาทิตย์จะต้องนำมาใช้นะครับเป็นประสบการณ์ชีวิตเป็นความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์เป็นความกล้าหาญความเข้มแข็งเหล่านี้นะครับไม่ว่าท่านจะทำงานสร้างงานสร้างอาชีพต่างๆจะมีความสำคัญในการที่จะกำหนดทิศทางต่อไปในอนาคตด้วย สุภาพสตรีชาววันอาทิตย์วันนี้จะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษในการสร้างงานสร้างอาชีพและก็แก้ไขปัญหารวมทั้งมีความเป็นผู้นำอยู่ในตัวเองค่อนข้างที่จะสูงเป็นพิเศษด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น9ถ้วย9ถ้วยคือเรื่องของการติดต่อการพบปะกับผู้คน วันนี้มีบรรยากาศของการที่ชาววันอาทิตย์จะเข้าร่วมกิจกรรมมีการชุมนุมตรงนั้นตรงนี้มีงานสัมมนาหรือว่ามีการพบปะคนเยอะๆด้วยนะครับซึ่งจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับการงานการสื่อสารทั้งหลายทั้งปวงด้วยจะมีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่ควรระวังการติดต่องานทั้งหลายทั้งปวงขอให้ทำงานด้วยความรอบคอบป้องกันข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยความประมาทหรือว่า ไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้นะครับหรือไม่การ ทำงานการพบปะกับผู้คนก็ขอให้ระวังเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็นเมจิเชียนนะครับเป็นดวงของคนที่มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์ชีวิตซึ่งชาววันอาทิตย์สามารถที่จะนำเอาประสบการณ์เหล่านั้นมาสร้างเป็นงานได้อาชีพได้เป็นครูบาอาจารย์เป็นคนที่ถ่ายทอดความรู้ทั้งหลายทั้งปวงได้ดีเยี่ยม จะมีโอกาสได้รับความสำเร็จมีชื่อเสียงมีรายได้มีคนยอมรับในความรู้ความสามารถด้วยนะครับหรือไม่ก็อาจจะสนใจในศาสตร์ต่างๆที่ มีคนไม่สนใจหรือศาสตร์ที่มีความเร้นลับลึกลับอยู่ด้วยก็เป็นไปได้นะครับโอกาสของการเงินดีเยี่ยมวันนี้นะครับมีรายรับเข้ามาตลอดจะได้รับโชคแบบไม่น่าเชื่อเข้ามาด้วยนะครับเพียงแต่ว่าท่านอาจจะมีรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับประเด็นความรักวันนี้อาจจะยังไม่ลงตัวต่างคนต่างคิดหรือว่ายังอยู่ห่างไกลกันอยู่นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันอาทิตย์นะครับเป็น Temperance เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับมีโชคลาภมีสิ่งดีๆที่จะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงของคนที่มีความคิดได้เริ่มสร้างสรรค์มีความรู้ความสามารถประสบการณ์ชีวิตซึ่งสามารถนำมาสร้างงานได้ทำมาเป็นอาชีพได้มีชื่อเสียงมีคนยอมรับในความรู้ความสามารถถ่ายทอดเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงได้ดีเยี่ยมนะครับวันนี้มีโอกาสมีรายได้เข้ามาจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับสุภาพสตรีชาววันอาทิตย์อาจจะต้องรับบทบาทของคนที่เป็นผู้นำเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษซึ่งก็ทำได้ดีด้วยนะครับวันนี้การเงินยังดีมีรายรับเข้ามาตลอดแต่ว่ารายจ่ายยังเยอะความรักอาจจะยังไม่ลงตัวนะครับอยู่ห่างไกลกันหรือว่ายังมีเรื่องที่คิดต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำอยู่นะครับโชคลาภสิ่งดีๆเริ่มที่จะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้การเริ่มต้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับท่านมีโอกาสที่จะเริ่มต้นในเรื่องของการงานการเงินรวมทั้งเริ่มต้นมีความรักด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับจุดที่ควรระวังก็ยังมี รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะมีอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นอัศวินเหรียญนะครับอัศวินเหรียญคือเรื่องของการเงินวันนี้คนที่รอคอยเงินอยู่นะครับพี่น้องชาววันจันทร์ท่านมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนที่รอคอยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น3เหรียญนะครับเรื่องของการงานการเงินด้วยนะครับวันนี้มีโชคลาภมีการเปลี่ยนแปลงทิศทางที่ดีขึ้นงานจะมีเข้ามาตลอดงานที่ลงทุนน้อยๆการค้าขายมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จนะครับนอกจากนี้ยังมีดวงของเรื่องการเงินเข้ามาตลอดด้วยเช่นเดียวกันนะครับพี่น้องชาววันจันทร์รู้ว่าควรจะทำอย่างไร จึงจะมีโอกาสได้มีเงินเข้ามานะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับเป็นหนึ่งไม้เท้าเป็นเรื่องของโอกาสในการที่จะเริ่มต้นใหม่ เรื่องของการงานวันนี้ใครที่กำลังรอคอยงานอยู่มีโอกาสที่จะได้รับงานเข้ามาเริ่มต้นงานไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับหรือไม่ก็จะเป็นเรื่องของรายรับการเงินมีโอกาสที่จะได้รับเงินมีเงินหมุนเข้ามาด้วยนะครับรวมทั้งโอกาสของความรักที่จะเริ่มต้นได้คนที่รอคอยความรักจะสมหวังนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็น5ไม้เท้านะครับเป็นข้อที่ควรระวังอาจจะมีความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่พอใจกันได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงของการงานการเงินความรักอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นมีการเริ่มต้นที่ดีคนที่รอคอยงานจะสมหวังคนที่รอคอยเงินจะมีโอกาสได้รับเงินด้วยรวมทั้งมีดวงดีๆเกี่ยวกับการเงินด้วยนะครับมีโชคลาภเข้ามามีการหมุนเวียนของการเงินที่น่าพอใจความรักก็จะเริ่มต้นได้ดีนะครับแต่ระวังเรื่องของการทะเลาะวิวาทความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นวันนี้จะทำอะไรต้องใจเย็นๆนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร พี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ พี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับวันนี้วันดีๆนะครับเป็นวันดีๆของชีวิตเป็นวันที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆด้วยนะครับข่าวดีมีพรวิเศษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเกื้อหนุนให้ท่านได้รับความสำเร็จด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็นราชาไม้เท้าวันนี้การงานมีความมั่นคงนะครับการติดต่องานการขอความช่วยเหลือเรื่องของการงานวันนี้มีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือได้นะครับการงานของท่านก็จะเดินหน้าต่อไปมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2กันนะครับเป็น สามไม้เท้านะครับวันนี้จังหวะของการงานการเงินและความรักเริ่มดีขึ้นนะครับการงานก็จะมีโอกาสสร้างงานใหม่ๆติดต่องานทำสัญญาใหม่ๆเข้ามาด้วยหรือไม่ก็จะเป็นการลงทุนธุรกิจการงานใหม่ๆเข้ามารวมทั้งบางคนก็จะมีแผนงานการเดินทางเพื่อไปศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมอบรมตรงนั้นตรงนี้เข้ามาด้วยการเงินก็จะเริ่มมีเงินหมุนเข้ามาด้วยนะครับมีเงินลงทุนใหม่ๆมีผลประกอบการมีกำไรเข้ามานะครับรวมทั้งความรักก็จะเริ่มเข้าใจซึ่งกันและกันคนที่รอคอยความรักมีโอกาสจะสมหวังนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น Judgment เป็นวันดีๆของชีวิตนะครับวันนี้ใครที่รอคอยอยู่จะมีข่าวดีเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องการเงินเรื่องความรักนะครับวันนี้การงานดีขึ้นเปลี่ยนแปลงดีขึ้นคนที่เจอปัญหาเจออุปสรรคมาก่อนหน้านี้ท่านมีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาและก็พบการเปลี่ยนแปลงมีความรุ่งเรืองในหน้าที่ของการงานมีงานใหม่ๆเข้ามาการทำสัญญาที่ดีจะเกิดขึ้นการค้าขายก็จะตามมาด้วยนะครับการเงินดีเยี่ยมนะครับวันนี้มีโอกาสที่จะได้รับเงินแก้ไขปัญหาของการเงินได้นะครับรวมทั้งโอกาสดีๆของความรักจะมาในช่วงนี้ด้วยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลผลบุญจะส่งให้พี่น้องชาววันอังคารได้พบกับความเป็นจริงของชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็น6ถ้วยนะครับวันนี้มีโชคดีมีโชคลาภมีเงินเข้ามานะครับแม้ว่าเงินนั้นท่านอาจจะไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ยังมีโอกาสที่จะได้นะครับรวมทั้งการกลับมาของคนรักด้วยสำหรับคนที่รอคอยความรักนะครับวันนี้คนรักกลับคืนเรือนด้วยนะครับการงานก็จะดีขึ้นได้แก้ไขข้อผิดพลาดการงานจากอดีตก่อนหน้านี้แล้วก็เดินหน้าต่อไปจะมีความสำเร็จด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงดีนะครับมีแนวทางชีวิตที่ดีขึ้นมีข่าวดีมีพรวิเศษสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งให้ท่านได้รับโอกาสที่ดีนะครับงานดีขึ้นการเงินก็จะดีมากขึ้นด้วยนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินในส่วนที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ด้วยนะครับ รวมทั้งความรักก็จะเริ่มดีขึ้นคนรักที่ไม่ได้เจอกันนานๆก็จะกลับมาเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นความรักที่กลับคืนมานะครับวันนี้ทุกอย่างกำลังไปได้ดีไปได้สวยนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งให้ท่านได้รับความสำเร็จมีโชคลาภตามมาด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดใน วันพุธนะครับ พี่น้องชาววันพุธมาดูว่าดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะมีอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้การงานเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จได้นะครับบางคนมีกิจกรรมเพื่อความบันเทิงการพักผ่อนหย่อนใจงานเน้นไปที่เรื่องของงานที่เป็น ชิ้นๆงานอิสระก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะครับและรวมทั้งมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์สำหรับคนที่เจอปัญหาเจออุปสรรคนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะมีอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น2ถ้วยเรื่องของความรักมาก่อนนะครับความรักความเข้าใจที่ดีต่อกัน พี่น้องชาววันพุธคนที่รอคอยความรักจะสมหวังหรือไม่การติดต่องานสร้างงานสร้างอาชีพการเจรจาธุรกิจต่างๆมีโอกาสที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันให้เกียรติกันยอมรับนับถือซึ่งกันและกันก็จะทำให้งานของท่านเดินหน้าต่อไปด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นราชินีไม้เท้านะครับวันนี้การงานยังมีความมั่นคงนะครับรักษาระดับมาตรฐานของการงานได้ดี คนที่กำลังติดต่อขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะได้รับโอกาสของการงานตามมานะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น The Fool นะครับ The Fool คือกิจกรรมเพื่อความบันเทิงความสนุกสนานการเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ มีเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับงานก็จะเป็นงานที่เน้นไปที่งานอิสระอาชีพอิสระส่วนตัวนะครับหรือไม่ก็มีความรู้ความสามารถด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษอาจจะไม่ชอบที่อะไรมันซ้ำซากจนเกินไปด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับเป็นดวงของฤาษีวันนี้มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มีความหวังมีสิ่งดีๆรอคอยอยู่ข้างหน้าท่านจะได้รับโอกาสนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลจะส่งให้ท่านได้พบกับความสำเร็จผ่านพ้นอุปสรรคได้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธดวงของการงานการเงินวันนี้อยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่น่าพอใจความรักก็จะเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีประกายความหวังมีแสงสว่างมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือให้ท่านได้พบกับความสำเร็จในอนาคตต่อไปโชคลาภเริ่มดีขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้มีโอกาสดีมากในการที่ท่านจะสามารถก้าวผ่านปัญหาได้ก้าวพ้นจากอุปสรรคได้และพบกับสิ่งที่ดีๆต่อไปนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น3ถ้วย3ถ้วยคือความสมหวังความลงตัวในชีวิตนะครับวันนี้การงานดีขึ้นมีความสำเร็จเป็นรูปธรรมคนที่รอคอยงานจะได้งานทำคนที่ทำงานอยู่แล้วก็จะมีงานที่สำเร็จตามเป้าหมายเข้ามาด้วยนะครับการเงินก็จะดีขึ้นรับเงินในส่วนที่ดีเข้ามามีเป้าหมายชัดเจนรวมทั้งโอกาสดีๆของความรักตามเข้ามานะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นเด็กถือเหรียญเป็นเรื่องของการเงินที่เชื่อมโยงถึงลูกน้องลูกหลานบริวารนะครับวันนี้ไม่ว่าจะให้หรือว่ารับมาก็จะมีความสุขความพอใจที่ได้รับได้ทำในสิ่งเหล่านี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น8ถ้วยนะครับเป็นเรื่องของโอกาสในการที่พี่น้องชาววันพฤหัสบดีจะสามารถก้าวพ้นจากปัญหาต่างๆได้ใครที่มีปัญหาเรื่องของการงานวันนี้ท่านสามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคได้และก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลงงานหรือว่าได้รับงานใหม่ๆแก้ไขปัญหาของการงานได้จะมีความรุ่งเรืองต่อไปได้ทำงานตามที่ตรงกับใจของท่านด้วยนะครับเรื่องของโอกาสการเงินวันนี้ก็จะมีรายรับเข้ามาตลอดนะครับแก้ไขปัญหาของการเงินได้ความรักก็จะเข้าใจซึ่งกันและกันคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพวันนี้สามารถที่จะดูแลรักษาแก้ไขตัวเองให้กลับมาแข็งแรงได้นะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตนะครับเป็นราชา ถ้วยนะครับวันนี้ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะได้รับสิ่งที่ดีๆมีโชคลาภจากผู้ใหญ่นะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีวันนี้ดวงของคนมีโอกาสในการที่จะแก้ไขปัญหาได้ก้าวพ้นจากปัญหาได้ผ่านพ้นปัญหาต่างๆได้แล้วก็พบกับโอกาสใหม่ๆงานดีขึ้นการเงินดีขึ้นความรักก็จะดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับรวมทั้งปัญหาสุขภาพวันนี้ได้รับโอกาสในการที่จะดูแลรักษาให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงได้รวมทั้งผู้ใหญ่ให้โชคให้ลาภด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงของคนมีความยิ่งใหญ่มีความสมบูรณ์มีความมั่นคงมีดวงจักรพรรดิดวงจักรพรรดินีแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านอาจจะเจอวิบากกรรมบางเรื่องบางอย่างที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเหมือนกันนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น Devil นะครับ Devil คือสิ่งที่มาพร้อมกับงานกับเงินความรักด้วยอาจจะเป็นปัญหานะครับไม่ว่าท่านจะรับงานทำงานทำสัญญาการงานใดๆก็ตามนะครับวันนี้ต้องรอบคอบระมัดระวังป้องกันข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นเพราะว่าคนบางคนที่เข้ามาติดต่อกับท่านอาจจะไม่ได้จริงใจเต็ม 100% ด้วยก็เป็นไปได้นะครับเช่นเดียวกับเรื่องของการเงินวันนี้การเงินมาหลายทางนะครับเพราะฉะนั้นกลั่นกรองดูบางเงินบางจำนวนก็อาจจะมาจากธุรกิจที่ไม่ค่อยโปร่งใสเท่าไหร่นักด้วยนะครับการทำสัญญาเกี่ยวกับการเงินวันนี้ต้องรอบคอบป้องกันข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับวันนี้ความรักดูดีๆอาจจะมีปัญหาได้ถ้าไม่รอบคอบเช่นเดียวกันนะครับสุขภาพยังเป็นสิ่งที่ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น Chariot นะครับ Chariot คือนักรบนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับวันนี้ความเข้มแข็งของท่านจะเป็นกุญแจสำคัญในการที่จะส่งให้ท่านได้พบกับความมั่นคงต่อไปบางคนเปลี่ยนแปลงงานบางคนเดินทางเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพใหม่บางคนเดินทางไปศึกษาเรียนต่ออาจจะไปไกลถึงต่างประเทศด้วยในช่วงนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนั่นคือโอกาสมีแนวทางมีอนาคตที่สดใสมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่น่าพอใจนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็นดวงจักรพรรดินีจักรพรรดินีคือความมั่นคงในเรื่องของการงานการเงินและความรักด้วยนะครับก็ขอให้ผ่านวิบากกรรมผ่านเจ้ากรรมนายเวรตรงจุดที่เป็นเดวิลแล้วพบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับมีงานที่มั่นคงงานสำเร็จงานที่เดินหน้าต่อไปสู่ความรุ่งเรืองมีอนาคตที่สดใสและก็มีการเงินที่ดีมากๆได้รับเงินเข้ามาตลอดในช่วงนี้ความรักก็จะเข้าใจซึ่งกันและกันมีความสมบูรณ์ความมั่นคงด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็นดวงของจักรพรรดินะครับวันนี้มีความยิ่งใหญ่สมบูรณ์โชคลาภจำนวนมากๆมหาศาลมีความสำเร็จรอคอยอยู่ข้างหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงินความรักนะครับบางคนก็กำลังมีความรักที่ไปได้ดีมากๆกับชาวต่างชาติในช่วงนี้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงของการงานการเงินความรักอยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับแต่บางคนก็อาจจะเจอปัญหาเรื่องข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นมามีเจ้ากรรมนายเวรมีคนที่ตามมาเบียดเบียนอยู่ด้วยก็เป็นไปได้นะครับก็ขอให้ระวังเรื่องของสัญญาการงานและสัญญาของการเงินด้วยนะครับความรักก็อาจจะเจอปัญหาได้เช่นเดียวกันถ้าไม่รอบคอบในการที่จะคบกับคนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ความเข้มแข็ง ดวงยังมีพลังส่งให้พี่น้องชาววันศุกร์ได้พบการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจะมีโอกาสดีขึ้นในการเดินทางศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมสร้างงานสร้างอาชีพมีความมั่นคงต่อไปในเรื่องของการเงินมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีความรักที่ลงตัวและมีโชคลาภมหาศาลเข้ามาด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ขอให้ผ่านความคลุมเครือในใจนะครับความสับสนในชีวิตแล้วพบกับสิ่งที่ดีๆด้วยมีโอกาสของความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือเรื่องของความรักนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นเดอะมูนนะครับวันนี้อาจจะคิดเยอะสับสนในบางเรื่องอยู่นะครับอะไรบางอย่างที่มันยังตัดสินใจไม่ได้รอคอยโอกาสใหม่ดีกว่านะครับค่อยคิดค่อยทำค่อยแก้ไขและท่านจะพบทางออกจากจุดที่มันยังสับสนอยู่นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นราชาดาบในเรื่องของการแก้ไขปัญหาการจัดการปัญหาต่างๆวันนี้พี่น้องชาววันเสาร์ยังอยู่ในช่วงเวลาที่สามารถทำได้นะครับสติปัญญาความเข้มแข็งของจิตใจยังมีและมีโอกาสที่จะทำในสิ่งนั้นได้นะครับประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น10ถ้วยนะครับยังมีความสมหวังในเรื่องของการงานการเงินและความรักนะครับวันนี้งานจะสำเร็จเป็นรูปธรรมคนที่รอคอยงานจะได้งานทำคนที่ทำงานประจำก็เติบโตมั่นคงขึ้นคนทำงานอิสระก็จะมีอาชีพเดิมอาชีพที่มันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับตกลงทำสัญญาการค้าขายได้ดีขึ้นการเงินก็จะดีตามมาด้วยรวมทั้งความรักนะครับพี่น้องชาววันเสาร์บางคนก็อาจจะอยู่ในกิจกรรมดีๆมีความสุขมีความรื่นเริงในใจอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตนะครับเป็นก้าวไม้เท้านะครับมีโอกาสดีเรื่องของการงานโชคลาภมากับการงานแม้ว่าท่านจะเหนื่อยก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้มีงานเข้ามาตลอดนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะผ่านพ้นปัญหาได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้พบกับความสำเร็จความมั่นคงในเรื่องของการงานการเงินด้วยความรักจะมีงานเลี้ยงมีกิจกรรมเพื่อความสุขเข้ามาไม่น้อยทีเดียวนะครับรวมทั้งการงานที่มากขึ้นจะส่งผลให้ชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆนะครับ เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line hugdo หรือหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 นะครับเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขความสมหวังความมั่นคงความรุ่งเรืองร่ำรวยมีความรักที่ดีและก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ